นิกกี้ Powerful Mind ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังความมั่งคั่งและความร่ำรวย วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อเกี่ยวกับ การเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน วันนี้ยังคงอยู่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มีใครในที่นี้บ้างไหมคะ ที่ต้องการสร้างอนาคตทางการเงินที่มั่นคง ขอให้ทุกท่านพิมพ์คำว่าเงิน ในคอมเมนต์มาได้นะคะ หลายท่านในที่นี้คงเคยได้ยินคนส่วนใหญ่พูดว่า ฉันต้องการเงิน ฉันอยากได้เงิน แต่กลับสร้างกำแพงล้อมรอบตัวไว้ไม่ให้เงินเข้ามา สิ่งที่ยากที่สุดก็คือ การเปลี่ยนทัศนคติเรื่องความมั่งคั่งนี่แหละ คนเรามักจะโกรธเมื่อมีใครมาท้าทายความเชื่อเรื่องนี้ เมื่อผู้คนส่วนมากต้องการเงินมากๆ และมักมีความเชื่อเรื่องความยากจนที่รุนแรง แถมยังไม่ยอมให้ใครมาสบประมาทเรื่องความเชื่อนี้ด้วย ใครๆก็เปลี่ยนความเชื่อของตัวเองได้ แต่ยิ่งมีสิ่งที่ต้องเปลี่ยนมากเท่าไหร่ กระบวนการเปลี่ยนก็ยิ่งยากขึ้น จนทำให้เรากลัวและยากที่จะเปลี่ยนความคิดของเราไปจากเดิมได้ ความเชื่อหรือทัศนคติเกี่ยวกับเงินนั้น หลายท่านคงทราบมาแล้วนะคะว่า เรามักมีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการเงิน เช่น บางคนถูกสั่งสอนมาว่า เงินนั้นหายาก เงินทองเป็นปีศาจ เงินเป็นสมบัตินอกกาย เงินเหมาะสำหรับคนร่ำรวยเท่านั้น นี่คือทัศนคติความเชื่อแบบผิดๆ ที่เราได้รับมาสมัยเราเป็นเด็กๆ ถ้าท่านมีปากกาและมีสมุดนะคะ ก็ลองเขียนความรู้สึกที่มีต่อเงินลงไปด้วยนะคะว่า เราเกลียดเงินหรือเปล่า เงินถือเป็นของสกปรกไหม เวลาได้เงินมา เราขยำจนปู้ยี่ปู้ยำหรือเปล่า เราเคยพูดเพราะๆกับธนบัตรบ้างไหม เราเคยอวยพรธนบัตรบ้างไหม ที่เข้ามาอยู่ในกระเป๋าเรา เคยขอบคุณองค์การโทรศัพท์ที่ให้บริการและไว้ใจว่าเราจะชำระค่าบริการทุกเดือนหรือเปล่า เคยกล่าวขอบคุณ เวลาได้เงินมาบ้างไหม หรือเอาแต่บ่นว่าเงินไม่พอใช้ ลองมองทัศนคติของตัวเองที่มีต่อเงินอย่างละเอียดบ้างนะคะ บางทีคุณอาจแปลกใจว่าสิ่งที่ได้พบเห็นนั้น คุณทำร้ายเงิน หรือคุณไม่เห็นคุณค่าของเงินบ้างหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกคนเปลี่ยนทัศนคติความเชื่อนั้นใหม่ ขอให้เชื่อว่าเงินนั้นเป็นสิ่งที่หามาได้ง่าย เงินนั้นเป็นสิ่งที่เราใช้ได้ในทุกๆวัน และขอให้เชื่อว่า จักรวาลได้จัดสรรเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับทุกคนเท่าๆกัน หลายคนอาจคิดว่าพอมีเงินทองมากมายเกินกว่าระดับพอกินพอใช้ จะรู้สึกผิดมาก และพยายามจ่ายเงินออกไป หรือไม่ก็นำไปซื้อสิ่งของต่างๆ ที่ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน เพื่อให้ตัวเองถังแตกอีกครั้ง และถือว่าการมีเงินมากมายขนาดนั้น เป็นเรื่องขัดกับระบบความคิดดั้งเดิมของตัวเอง เสียจนจิตใต้สำนึกบอกให้กำจัดเงินนั้นออกไป และใช้เวลานานกว่าจะเปลี่ยนความเชื่อนี้ ทุกคนควรรู้ตัวว่าตัวเองนั้นสมควรได้รับเงินนั้นมากเพียงใด แล้วจงเพลิดเพลินกับการใช้เงินและการออมเงินของตัวเองมากเท่านั้น ทุกคนควรต้องเข้าใจว่าไม่มีอะไรมาหาเราจนกว่าเราจะสร้างภาพขึ้นมาในจิตสำนึกของเรา เพราะนี่คือการได้มาโดยวิถีแห่งจิตสำนึก เราสะสมความรู้สึกทางใจก็คือความคิดในแง่บวกสร้างกำลังใจให้แก่ตัวเอง เราควรไว้ใจธนาคารจักรวาล พอฝากได้เพียงพอแล้ว ความรู้สึกนั้นมักกลับมาหาเราในรูปแบบของความมั่งคั่งมั่งมี เพราะฉะนั้นอย่าได้รู้สึกผิด เวลานำสิ่งดีๆมาสู่ชีวิต คุณได้มันมาแล้ว โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินซื้อด้วยซ้ำไป สิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ เพราะคุณทำให้มันเกิดขึ้นนั่นเอง เมื่อเรามีรายได้เพิ่มขึ้น มีงานที่ดีขึ้น เงินทองเริ่มไหลมาเทมา เมื่อนั้นเท่ากับว่าเราได้รับความมั่งคั่งมาไว้ในจิตสำนึกเรียบร้อยแล้ว ในฐานะใหม่นี้ เป็นไปเพื่อความสุขของเรา ดังนั้นคำพูดดีๆที่ควรใช้ก็คือ ฉันได้รับสิ่งนี้แล้ว ฉันคู่ควรกับมัน ฉันได้รับมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นขอให้กล่าวขอบคุณ และรู้สึกสำนึกรู้คุณเกี่ยวกับเงินตามที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้ว เพราะสวรรค์รักคนกตัญญูนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น คุณอาจพูดว่า ฉันขอบคุณที่ฉันได้รับเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทเรียบร้อยแล้ว เป็นต้นนะคะ และขอให้ทุกท่านอย่ามัวลังเลสงสัยว่าทำไมเราถึงร่ำรวยขณะที่คนอื่นไม่เป็นเช่นนั้น เราทุกคนดำเนินไปภายใต้กฎแห่งจิตสำนึกในตัวเอง ทุกคนล้วนสร้างสิ่งดีๆในชีวิตได้ ทันทีที่พวกเขาเปิดจิตสำนึกเพื่อรับความคิดใหม่ๆ ความรู้รอเราอยู่เสมอ อยู่ที่ว่าอยากเรียนรู้หรือไม่ โอกาสเปิดรอเราเสมอ อยู่ที่เราจะรับหรือไม่ เมื่อนักเรียนพร้อม คุณครูก็พร้อมปรากฏตัว ลูอิสเฮ เชื่อว่าการกันเงินไว้ให้ตัวเองเป็นวิธีอันทรงพลังที่สมควรทำมากๆ เพราะเปรียบเสมือนการบอกสวรรค์ว่า ฉันมีค่า ฉันคู่ควร และฉันยอมรับมัน จึงใคร่ขอแนะนำให้ทุกคนทั้งหลาย กันเงินไว้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ไว้ให้กับตัวเอง เพราะเงินส่วนนี้ไม่ได้เก็บไว้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่เก็บไว้เพื่อซื้อของสำคัญสำคัญ เช่น การซื้อบ้าน หรือการทำธุรกิจ ซึ่งช่วยไม่ให้เราใช้เงินที่ได้มาจนเพลิน แม้ว่าอาจเป็นการเริ่มต้นจากเงินจำนวนเล็กน้อย แต่ก็ขอให้เริ่มต้นได้นะคะ แล้วคุณจะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเพียงใด การกันเงินเพื่อตัวเองเป็นอีกการกระทำหนึ่งที่แสดงถึงการรัก และการสร้างคุณค่าให้กับตัวเองด้วย ศาสนสถานต้องการให้เราทำบุญเพื่อการเงินไว้ให้พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น แต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า และเป็นส่วนหนึ่งของทุกสรรพสิ่ง เราอาจแบ่งเงินไปทำบุญเพื่อความสุขทางใจได้ถ้าต้องการ แต่เราก็ควรแบ่งเงินให้ตัวเองด้วย และอย่ามัวคิดแต่ว่าต้องรอให้มีรายได้มากกว่านี้ก่อน จึงค่อยกันเงินไว้นะคะ เพราะถ้ามัวแต่คิดการใหญ่ขนาดนั้น เราก็ไม่มีวันหาเงินได้มากพอที่จะแบ่งมาเก็บ เราต้องกล้าตัดเงินส่วนนี้ออกมาก่อนที่มันจะเข้ามาแล้วผ่านมือเราไป จากนั้นจัดสรรงบกับเงินส่วนที่เหลือ แบบฝึกหัดนี้นำสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตเรา หรือหลายๆท่านอาจนำวิธีการออมเงินแบบ Six Jars ของ T. Harv Eker มาใช้ก็ได้นะคะ ซึ่งถือเป็นรูปแบบของการออมเงินที่ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเก็บออมเงินและการฝึกปฏิบัติตามหลักการออมเงินนี้ ถือว่าเป็นการนำสิ่งที่ดีมาสู่ชีวิตเรา การแบ่งเงินเก็บไว้ให้ตัวเอง ก็เหมือนกับการทำแม่เหล็กดึงดูดเงินนั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นการสร้างแม่เหล็กดึงดูดเงินให้แก่ตัวเราเอง วิธีการนี้ง่ายแค่นี้เองนะคะ หวังว่าทุกคนคงทำได้นะคะ มาถึงตอนท้ายนี้นะคะ คิดว่าหลายท่านคงพอจะเห็นแล้วนะคะว่า เคล็ดลับของการเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินนั้น ก็อยู่ที่การเก็บเงินไว้ให้ตัวเองนั่นเอง หรือการกันเงินไว้ให้กับตัวเองนะคะ นี่คือเคล็ดลับของการเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินที่จะทำให้ทุกท่านมีความมั่งคั่งร่ำรวยได้นะคะ ถ้าท่านใดมีความคิดเห็น หรือมีคำถามที่ต้องการถามก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ หรือถามมาเกี่ยวกับการหาเครื่องมือสร้างแม่เหล็กดึงดูดเงินให้แก่ตัวเอง เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ แล้วนิกกี้จะกลับมาตอบให้ทุกท่านค่ะ นิกกี้ Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันตอนต่อไปนะคะ Have a powerful mind สวัสดีค่ะ